สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องในวันนี้ครับ ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับ เป็นพอดแคสต์อันแรกเลยของผมที่ลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีคศก็คือ สองพันยี่สิบสอง เนาะ ก็เป็นปีใหม่แล้วนะครับ ขออนุญาตอวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้เป็นปี ปี ปีที่ดีๆนะครับของทุกคนเลยเนาะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเขียนรีวิวนะตัวเองว่าเออปีที่ผ่านมาเราเจออะไรมาบ้าง หลายๆคนก็เป็นปีที่ดีครับพี่แอมอ่านแล้วก็รู้สึกดีใจ เพราะว่ามีคน add friend มาใน Facebook ก็ชอบเข้าไปอ่านครับ รู้สึกว่าเออบางทีเราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว แต่ว่าพอไปอ่านรีวิวนะครับของเขาแต่ละปีเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออก็ได้เห็นชีวิตของคนคนหนึ่งเนาะในหนึ่งปีผ่านสรุปไม่กี่บรรทัดนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเจอชีวิตที่อาจจะมีอุปสรรคหรือว่ายากลำบาก พี่แอมขออวยพรนะครับ ให้ทุกๆคนเลยละกัน ไม่ว่าจะผ่านชีวิตที่ดีหรือไม่ดีมาเนี่ย ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ แล้วก็มีจิตใจที่แจ่มใส ใครที่กำลังมีความทุกข์อยู่ก็ขอให้กลับกลายเป็นความสุขนะครับสำหรับตอนในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่น่าสนใจมากๆครับ แต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับ ทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองนะครับ เรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารัก สำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับ ตอนนี้ชวนคุณพ่อคุณแม่มาฟังด้วยก็ดีครับ มีเนื้อหานิดนึงเนาะที่อาจจะดูรุนแรงครับ แต่ว่าภายใต้ความรุนแรงนั้นก็มีบทเรียนอะไรดีๆเลยที่อยากให้เราเนี่ยได้ไปร่วมรับฟังด้วยกันนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วครับ มาเริ่มเรื่อง episode แรกของปีนี้กันเลยดีกว่านะครับ เรื่องราวนี้ครับไม่ได้มีการระบุปีที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนครับ แต่ว่ามันเกิดมานานหลายร้อยปีแล้วแหละ โดยเกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสครับ ที่ชื่อเมืองว่าเมืองนีม ในเมืองนั้นครับได้มีช่างรองเท้าคนหนึ่งนะ เป็นช่างรองเท้าที่แบบฝีมือดีมากๆเลย เขาชื่อว่าปีแอร์ปิโก้ครับ ผมขอเรียกเขาว่าคุณปีแอร์แล้วกันเนาะ คือคุณปีแอร์เนี่ยเขากำลังจะกลายเป็นหนูที่ตกถังข้าวสารครับ นั่นก็เพราะว่าเขาได้พบรักกับแฟนสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นคนในตระกูลที่แบบโอ้โหร่ำรวยเอามากๆเลย พวกเขาพบรักกันครับ แล้วก็ได้ทำการมั่นหมายกันไว้ โดยโชคดีมากๆ เพราะว่าพ่อแม่ของฝ่ายหญิงเองก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจหรือว่ากีดกันอะไรความรักของคุณปีแอร์กับลูกสาวของตัวเองเลยเนาะพวกเขากำหนดวันที่จะเข้าพิธีวิวาห์ครับ พร้อมกับเอ่อเหมือนป่าวประกาศข่าวดีนี้ไปทั่วเมืองเลยเนาะ ประชาชนครับที่รู้ข่าวก็ต่างแบบร่วมแสดงความยินดีปรีดากับเรื่องราวอันชื่นมื่นอันนี้เลย แต่เรื่องแบบนี้ก็ใช่ว่าจะมีแต่คนที่เห็นด้วย มีแต่คนที่ดีใจไปกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆ เพราะว่าเรื่องนี้มันดันไป สะกิดต่อมอิจฉาริษยาของผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าคุณลูเปียงคือคุณลูเปียงคนนี้เป็นเพื่อนเนาะเป็นเพื่อนสนิทเลยของคุณปีแอร์คุณปีแอร์คือช่างทำรองเท้าที่กำลังจะแต่งงานเนี่ยแหละเขามีเพื่อนสนิทชื่อลูเปียงซึ่งลูเปียงเนี่ยโหเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอิจฉามากเลยนะเขารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเขาเนี่ยดีกว่าปีแอร์อีกมันควรเป็นเขามากกว่าไหมที่เหมาะสมกับผู้หญิงที่แบบทั้งสวยแล้วก็ร่ำรวยคนนั้นมันควรเป็นเขาสิที่จะเป็นเจ้าบ่าวไม่ใช่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแต่ในเมื่อมันไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิดครับและเขาเองก็ทนเห็นภาพแบบเพื่อนสนิทอย่างปีแอร์เนี่ยประสบความสำเร็จไปมากกว่าตนเองไม่ได้ลูเปียงก็เลยคิดแผนร้ายครับเพื่อกำจัดปีแอร์เพื่อนรักของเขานั่นเองเมื่อถึงวันวิวาห์ของปีแอร์ครับก็ได้มีแขกจำนวนมากเนี่ยเข้ามาร่วมงานในพิธีเนาะทุกคนก็แบบฉลองกันอย่างสนุกสนานกันเลยครับแต่แล้วครับเพื่อนๆก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจำนวนหนึ่งเลยนะบุกเข้ามาในงานพร้อมแจ้งว่าปีแอร์เนี่ยถูกจับนะเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นสายลับของประเทศอังกฤษแล้วก็ทำการแบบเหมือนทุกคนตำรวจทุกคนจินตนาการแล้วก็จับกลุ่มเขาออกไปจากงานเลยครับแน่นอนว่าคนที่ปล่อยข่าวปลอมอันนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับแต่ก็คือนายลูเปียงเพื่อนสนิทของปีแอร์นั่นเองลูเปียงครับได้ร่วมมือกับผู้ชายอีกสองคนครับที่ชื่อว่าโซลารี่แล้วก็ชูเบิร์ตครับสองคนเนาะปล่อยข่าวปลอมอันนี้ให้ร้ายปีแอร์ว่าเป็นสายลับอังกฤษแล้วก็ไม่น่าเชื่อครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในสมัยนั้นนะกลับเชื่อคำเหล่านี้แล้วก็จับกุมปีแอร์เข้าคุกไปในที่สุดครับแทนที่ปีแอร์เป็นไงจะได้เป็นเจ้าบ่าวที่มีความสุขใช่ไหมครับเขากลับถูกส่งไปเป็นนักโทษที่ป้อมปราการเฟเนสเทลนะครับที่ประเทศอิตาลีเลยนะคือถูกย้ายไปนอกประเทศเลยตัวเองอยู่ฝรั่งเศสแต่ว่าถูกย้ายไปขังคุกอยู่ที่ประเทศอิตาลีครับเมื่อไม่มีปีแอร์ครับดูเหมือนว่าว่าที่เจ้าสาวคนนี้ก็จะได้รับการเอาอกเอาใจแล้วก็แสดงความห่วงใยจากรูเปียงครับเพื่อนทรยศคนนี้เป็นพิเศษเขานี่คอยตามเอาอกเอาใจผู้หญิงคนนี้ตลอดเลยแล้วก็คอยเป่าหูเธอครับให้ร้ายปีแอร์ต่างๆนานาจนในที่สุดเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็ใจอ่อนครับแล้วก็รับรักลูเปียงมาเป็นคนรักแล้วทั้งคู่ก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กันในที่สุดครับกลับมาท่านด้านปีแอร์บ้างโหน่าสงสารมากๆครับเขาเนี่ยแทนที่จะเป็นเจ้าบ่าวกลายมาเป็นนักโทษอยู่ในคุกนะครับแต่ในระหว่างที่เขาอยู่ในคุกนั่นเองเขาได้รู้จักกับนักบวชชาวอิตาลีคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าหลวงพ่อเทอรี่ครับคือหลวงพ่อคนนี้เป็นจริงๆเป็นคนที่ร่ำรวยมากๆเลยนะแล้วก็มักจะหาเวลาเข้ามาเหมือนเทศนาพูดเกี่ยวกับจริยธรรมให้กับคนในคุกฟังเสมอครับแต่ไม่รู้ว่าไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่าหลวงพ่อเทอรี่ครับเขาได้ไปรู้จักกับปีแอร์เนาะแล้วก็รู้สึกผูกพันครับแล้วก็ถูกใจปีแอร์เป็นอย่างมากพวกเขามักจะหาเวลาแบบพูดคุยกันระหว่างที่แบบเหมือนพอเทศเสร็จท่านก็จะมาพูดคุยกับปีแอร์แบบเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะพูดคุยอย่างสม่ำเสมอแล้วก็รู้สึกถูกคอสุดๆครับ หลวงพ่อคนนี้เรียกว่าทั้งรักแล้วก็เอ็นดูนักโทษอย่างปีแอร์ถึงขนาดที่เขียนพินัยกรรมเลยครับบอกว่าถ้าเกิดท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจะยกกองมรดกเนี่ยที่ฝังอยู่ที่เมืองมิลานเนี่ยให้กับปีแอร์ทั้งหมดเลยครับเวลาไม่นานหลังจากนั้นครับบาทหลวงคนนี้ก็ได้เสียชีวิตไปเนาะแต่ว่าปีแอร์ก็ต้องอยู่ในห้องขังต่อไปจนกว่าเขาจะได้รับโทษจนสิ้นสุดอายุความซึ่งปีแอร์เนี่ยก็ต้องถูกขังอยู่ในนั้นนานถึงเจ็ดปีครับในที่สุดเขาก็ออกจากคุกออกมาเนาะปีแอร์ได้เดินทางไปยังเมืองมิลานครับเพื่อไปเอามรดกล่ะครับที่หลวงพ่อเทอรี่เนี่ยยกให้ตามพินัยกรรมที่เขียนไว้และเมื่อจัดการธุระได้เงินมาเรียบร้อยหมดแล้วมันก็ถึงเวลาแล้วครับเพื่อนๆที่ปีแอร์จะได้ชำระแค้นครับปีแอร์ได้เสนอเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยให้กับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอัลลัตครับซึ่งผู้ชายคนนี้ก็เหมือนเป็นมืออาชีพแหละเป็นมืออาชีพทางด้านแบบเหมือนอ่าลอบสังหารอะไรประมาณนี้คล้ายๆแบบถ้าเป็นเกมก็พวก assassin นะพวกสไตล์ assassin ก็คือปีแอร์เนี่ยไปหาอัลลัตเนี่ยบอกว่าให้ช่วยลอบสังหารเนี่ยคนที่เป็นคนที่ให้ร้ายเขาเป็นคนที่ทำลายชีวิตเขาหน่อยหนึ่งในผู้สมคบคิดนะครับอย่างคนที่ชื่อว่าชูเบิร์ตเนี่ยก็ถูกนายอัลลัตเนี่ยแบบแทงเสียชีวิตเลยนะลอบสังหารแทงเสียชีวิตส่วนอีกคนหนึ่งชื่อว่าโซลารีก็ถูกวางยาพิษนะครับดังนั้นสองคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วนะจะเหลือก็แต่ตัวสำคัญเลยนะครับตัวละครสำคัญอย่างลูเปียงครับเพื่อนทรยศคนนี้นี่เองที่คิดแผนการร้ายออกมาทั้งหมดแล้วก็ยังฉกชิงคนรักของปีแอร์ไปแต่งงานด้วยอีกแน่นอนว่าปีแอร์ก็ต้องโกรธแค้นนายคนนี้เป็นที่สุดครับและเขาก็คิดวิธีแก้แค้นได้อย่างสาแก่ใจเลยทีเดียวปีแอร์รู้มาว่าหลังจากลูเปียงแต่งงานกับอดีตคู่หมั้นของเขาไปแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ได้มีลูกสาวด้วยกันปีแอร์ก็เลยหลอกล่อลูกสาวของลูเปียงครับให้ไปรู้จักกับอาชญากรคนหนึ่งซึ่งปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยก็ดันมารักกันจริงๆครับตกหลุมรักกันแบบมากๆเลยซึ่งปีแอร์ก็รู้อยู่แก่ใจครับว่าอาชญากรคนนี้เดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องถูกจับเข้าคุกแน่ๆเมื่อปีแอร์ครับเขากำลังเล็งเห็นแล้วแหละว่าโหลูกสาวลูเปียงนี่ตอนนี้อยู่ในช่วงแบบกำลังหลงระเริงกับความรักเลยครับอยู่ในช่วงหลงสุดๆหลงผู้ชายกับคนนี้สุดๆผู้ชายที่เป็นอาชญากรเนาะเขาก็ได้ทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อมาจับกลุ่มอาชญากรคนนั้นทันทีแน่นอนว่าลูกสาวของปีรูเปียงครับโอ้โหสะเทือนใจมากคือเธอกำลังมีความรักครับกำลังคบรักอยู่โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนั้นเป็นอาชญากรเธอก็เลยโหตรอมใจครับกินไม่ได้นอนไม่หลับจนในที่สุดเธอก็ยอมเสียชีวิตไปเองเลยนะครับจากการตรอมใจเพราะว่าไม่กินไม่นอนนั่นเองหลังจากนั้นครับปีแอร์ก็อาจได้แก้แค้นคนหนึ่งละเขาก็รู้ด้วยนะว่าลูเปียงเนี่ยเพื่อนทรยศของเขาเนี่ยตอนเนี้ยเขาได้ใช้เงินจำนวนมากครับได้ลงทุนแบบเหมือนเปิดภัตตาคารอาหารซึ่งเป็นธุรกิจหลักของลูเปียงเลยนะแล้วมันก็ไปได้สวยมากๆปีแอร์ก็เลยทำการลอบวางเพลิงครับแล้วก็เผาทุกอย่างจนไม่เหลือชิ้นดีเลยนั่นทำให้ลูเปียงเนี่ยแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะครับเพราะว่าเขาเอาทรัพย์สมบัติเกือบทั้งหมดเนี่ยมาทำภัตตาคารแห่งนี้ ปิแอร์ครับยังรู้อีกว่าลูเปียงเนี่ยนอกจากมีลูกสาวแล้วยังมีลูกชายด้วยนะเขาก็เลยไปหลอกล่อให้ลูกชายของลูเปียงครับคือตอนนี้ลูเปียงเริ่มที่จะไม่ได้มั่งคั่งเหมือนเดิมเริ่มแบบจะยากจนแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าทรัพย์สมบัติเนี่ยมันก็สูญสิ้นไปกับการที่แบบภัตตาคารโดนเผา ปีแอร์เห็นช่องโหว่นี้ก็เลยแบบไปหลอกครับหลอกลูกชายบอกไปทำนู่นทำนี่สิแล้วก็ให้ไปขโมยทองครับโดยที่ลูกชายเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าทองที่ให้ไปหยิบน่ะมันเป็นการขโมยสุดท้ายปีแอร์ก็ไปฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจครับแล้วก็ลูกชายของลูเปียงที่เอาอยู่ๆเดินไปหยิบทองตามที่ปีแอร์สั่งก็ถูกจับเข้าคุกครับโทษฐานลักขโมยทรัพย์นั่นเองโอ้โหก็เรียกว่าเป็นการแก้แค้นที่แบบ ค่อนข้างเจ็บแสบทีเดียวครับทั้งหมดที่เล่ามานี่ครับเพื่อนๆปีแอร์ใช้เวลาหลายปีนะครับไม่ใช่ว่าโหทำวันต่อวันวันต่อวันนะคือเขาวางแผนแล้วก็ค่อยๆทำให้มันแนบเนียนที่สุดครับเป็นเวลาหลายปีทั้งหมดนี้เพื่อค่อยๆทรมานจิตใจของลูเปียงครับลูเปียงตอนนี้เขาสูญเสียทั้งธุรกิจเนาะสูญเสียทั้งลูกสาวแล้วลูกชายก็อยู่ในคุกอีกเขากลายเป็นคนที่แบบเหมือนเปลี่ยนบุคลิกไปเลยครับเขาเป็นคนที่แบบดูไร้วิญญาณใช้ชีวิตไปวันๆลูกๆจากไปหมดแล้วทรัพย์สินแทบไม่เหลืออะไรสุดท้ายเมื่อปีแอร์รู้สึกแบบเขาพอใจเลยครับกับความทรมานของลูเปียงเนี่ยเขาก็ได้ลอบเข้าไปในบ้านของลูเปียงครับแล้วก็ได้ใช้มีดสังหารลูเปียงด้วยตัวเขาเองเลยก็ถือเป็นการปิดจ็อบนะครับการแก้แค้นอย่างโหดร้ายทรมานวิธีการอาจจะไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้ดูเลือดสาดหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเราจินตนาการเนาะมันคือการวางแผนแล้วค่อยๆทรมานจิตใจนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดเหี้ยมมากๆถ้าเรามาจินตนาการว่าเป็นตัวเราเนาะ ดูเหมือนทุกอย่างจะจบลงครับแต่แล้วอันลัดเพื่อนๆจำอันลัดได้ไหมครับตัว assassin ที่ผมบอกอะตัว มือคล้ายๆมือปืนรับจ้างแต่สมัยนั้นไม่ได้ใช้ปืนคือเขาเนี่ยเป็นคนที่รู้แผนการทั้งหมดของปีแอร์ครับเป็นคนที่รู้ว่าไอ้เรื่องลอบวางเพลิงก็ดีเรื่องลูกสาวลูกชายที่ติดคุกหรือแม้แต่การสังหารลูเปียงก็ดีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของปีแอร์ทั้งนั้นเลยดังนั้นอันลัดก็เลยมองเห็นจุดนี้ครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาเอาเรื่องนี้ไปเปิดเผยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่าแต่ถ้าเกิดเขาจะไม่พูดเรื่องนี้ออกไปปีแอร์ต้องจ่ายเงินให้เขาเพิ่มครับคือตอนแรกมีการตกลงเงินกันแบบก้อนหนึ่งเนาะแต่ว่าคราวนี้แบบเกิดความโลภในจิตใจครับอันลัดก็บอกว่าไม่ยอมละก้อนแรกน้อยไปปีแอร์มีเงินจากมรดกหลวงพ่อต้องเยอะเนี่ยเอามาให้เขาอีกแน่นอนว่าปีแอร์ไม่ยอมครับปฏิเสธคำเรียกร้องนี้เขาบอกเอ้าก็ตกลงกันไปแล้วสุดท้ายครับอันลัดโมโหครับแล้วก็ได้สังหารปีแอร์ในที่สุดเรื่องราวนี้ก็เลยจบลงแบบไม่มีใคร happy เลยครับ เรื่องทั้งหมดนี้ถูกเปิดเผยในภายหลังจากปากคำของอัลลัดตัวเขาเองครับ คือตอนนั้นนะเขาก็อายุเยอะขึ้นแล้วก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะ ใกล้จะหมดลมหายใจแล้วแหละ เขาก็เลยได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อนๆ แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง เขาอาจจะหวังว่าสิ่งที่เขาเล่าไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือนตราบาปเนาะที่อยู่ในใจเขา คือพอเขาอายุเยอะขึ้นแล้วเขากำลังจะจากโลกนี้ไปแล้ว เขาก็รู้สึกว่าไอ้อดีตที่เขาทำไปมันไม่ดี ดังนั้นการสารภาพบาปก่อนที่เขาจะหมดลมหายใจไปก็อาจจะทำให้บางอย่างมันดีขึ้นมั้งก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขาคิดแบบนั้นนะครับ ก็เป็นอันจบคดีสุดแปลกคดีนี้นะครับที่หยิบยกแล้วก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง และก็แน่นอนครับไหนๆก็เป็นเรื่องราวแรกนะครับของปีนี้จะไม่มีนิทานก็เดี๋ยวจะกระไรอยู่นะครับ หลายๆคนอาจจะโพสต์คอมเมนต์ประท้วงนะครับ <laughs> แซวเล่นครับแซวเล่น ก็มีนิทานมาเล่าให้ฟังครับเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งนิทานที่ น่าสนใจแล้วก็ใกล้เคียงนะครับกับเรื่องราวที่พี่แฮมเล่าไปนั่นเอง เรื่องราวนี้ครับเริ่มต้นโดยมีเพื่อนรักสองคนเนาะสองคนนี้เขาไปเดินทางในทะเลทรายร่วมกัน ระหว่างเดินทางเนี่ยปรากฏว่าทั้งคู่มีปากเสียงแบบทะเลาะกันแรงมากๆครับ เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยระงับอารมณ์ไม่อยู่เนาะก็เลยตบหน้าครับอีกฝ่ายหนึ่งไปแบบตบอย่างแรงเลย เพื่อนที่ถูกตบหน้าครับคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาเจ็บปวดมาก แต่เขาไม่พูดอะไรเลย เขากลับเขียนข้อความนั้นบนผืนทรายครับเพราะว่าเขาเดินอยู่บนทะเลทรายเนาะเขาก็เขียนว่าวันนี้ฉันถูกเพื่อนรักตบหน้า หลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็ยังคงเดินทางต่อไปเนาะจนกระทั่งไปถึงแบบบริเวณที่แบบเป็นเหมือนแม่น้ำครับพวกเขาก็ทำการอาบน้ำกันเพื่อนคนที่ถูกทำร้ายมาคนที่ที่แบบเขียนเขียนบนทรายเมื่อกี้จู่ๆครับเขาพลัดตกน้ำครับแล้วก็กำลังจะจมน้ำตายเพื่อนอีกคนนึงก็ไม่รอช้าครับรีบกระโดดลงไปช่วยทันทีทำให้คนนั้นก็รอดชีวิตมาได้และคนที่รอดชีวิตมาได้คนที่โดนตบหน้าครับเขาก็ไม่พูดอะไรอีกเนาะแต่คราวนี้เขาไปสลักข้อความลงบนก้อนหินครับเขาเขียนว่าวันนี้เพื่อนรักช่วยชีวิตฉัน นั่นทำให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเริ่มไม่เข้าใจเลยนะเขาก็เลยถามว่า ตอนที่เธอเนี่ยโดนฉันตบหน้าเนี่ยเธอเขียนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยไว้บนทรายแล้วเรื่องที่ฉันจะไปช่วยเธอจากการจมน้ำเนี่ยทำไมต้องเขียนบนหินล่ะเพื่อนคนนั้นครับก็ได้ยิ้มแล้วก็ตอบกลับมาแล้วก็บอกว่าเมื่อถูกคนที่เรารักทำร้ายเนี่ยเราควรจะเขียนไว้บนผืนทรายสิเพราะว่าสายลมแห่งการให้อภัยอ่ะมันจะทำหน้าที่พัดผ่านครับแล้วก็ลบล้างไม่ให้เหลือไว้เลยแต่เมื่อมีสิ่งที่ดีมากมายเกิดขึ้นระหว่างเราเนี่ยมันก็ควรสลักไว้บนก้อนหินแห่งความทรงจำในหัวใจนั่นเองซึ่งต่อให้มีสายลมพัดแรงแค่ไหนมันก็ไม่อาจที่จะลบล้างและก็ทำลายมันได้ครับ ก็จบลงไปแล้วครับกับนิทานสั้นๆเนาะแต่ก็ให้ข้อคิดอะไรดีมากๆเลยหลายๆครั้งครับเราอาจจะโกรธนะคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนรักเราเนี่ยด้วยเรื่องบางเรื่องที่มันแบบอาจจะเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยซ้ำเรื่องราวเหล่านี้ครับสักวันหนึ่งมันก็อาจจะหายไปเนาะแต่ว่า ความทรงจำดีๆครับเรื่องราวดีๆเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่เก็บไว้แล้วก็ผูกมัดดีกว่าเรามาคิดดูเนาะครอบครัวของเราเนี่ยเกิดมาแล้วก็อยู่ด้วยกันมาต้องนานนะบางคนนี่แบบพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาแบบนี้เนี่ยอายุจะสี่สิบอยู่แล้วเนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาจะสี่สิบปีแล้วหลายๆครั้งเขาอาจจะทำแล้วเรารู้สึกไม่เห็นด้วยหรือทำให้เรารู้สึกเราเสียใจนะกับสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาทำแต่นั้นก็ควรที่จะปล่อยให้มันหายไปแล้วก็ให้อภัยแก่กันครับยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายเลยนะที่เกิดขึ้นระหว่างคนในครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักอย่าให้ใครมาตัดความสัมพันธ์นะครับหรือว่ามาทะเลาะกันด้วยเรื่องบางเรื่องโดยเฉพาะอันนี้จริงๆก็ไม่อยากพูดนะแบบเรื่องการเมืองเนี่ยพี่เห็นหลายคนแล้วครับที่เลิกเป็นเพื่อนกันเลิกคบกันเพราะเรื่องของการเมืองซึ่งเอาจริงมันน่าเศร้าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็อยู่ในทุกวินาทีที่เราหายใจนั่นแหละแต่ว่า ตัวผมเองนะนี่ความคิดเห็นส่วนตัวถูกผิดขออภัยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะไม่เลิกคบกับใครด้วยเรื่องการเมืองหรือว่าทัศนคติหรือว่าความคิดที่แตกต่างเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยในความเป็นเพื่อนในความเป็นมิตรภาพเนี่ยหลายๆครั้งเราผ่านทุกข์ผ่านสุขผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเกินกว่าที่จะเอาเรื่องราวเหล่านี้หรือความคิดที่ต่างกันเนี่ยมาเลิกคบกันครับอย่างก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครที่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก็เนาะลองดูแล้วกันลองคิดดูแล้วกันพี่แฮมไม่อยากจะชี้นำอะไรแต่ว่าอยากมาช่วยเตือนสติแล้วก็นำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟังหวังว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นปีที่ดีของเพื่อนๆได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลากันไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวปีนี้จะพยายามขยันเหมือนเดิม <laughs> ขยันให้ได้เหมือนเดิมนะครับจะเอาคลิปมาลงส่วนใครที่รอเรื่องราวลึกลับลี้ลับกับตำนานครับยังไม่ ยกเลิกไปนะสำหรับตอนนี้ก็ยังจะคงทำอยู่เดี๋ยวขอไปหาเนื้อหาแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังดูแลตัวเองดีๆครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ